จะลงฝากเก็บด้วยนะเอาฟูโหลดกูยิ่งกว่าชีวิตนะ
วางไหนวาง
ไหนบอกคนนึงใครก็ได้พูดดิ
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
ไหน
รับเลย
เดี๋ยวกูไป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 
มาเข้ามายังมาเออก้าวลั่นเลยก้าว
ไปวางข้างหลังหน่อยไปวางข้างหลังหน่อย
มันยิงบนบ้านนะบนหลังคาบ้าน
ไม่เป็นไรอย่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหมดเข้ามาหมดเข้ามา
เข้ามา
เว้ยไอ้คาโลปลดล็อกดิกูเอง
เข้ามาหมดเข้ามา
ใครไม่ลงกูลงเองฝากกูโหลดกูด้วย
พัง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 หมดเลยพังหมดเลย
สวยไอ้เป็นไม้ลงเลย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 
ไม้ลงไม้ลง
ยิงให้กูหน่อย
กูทำขนาดนี้แล้ว
บ้านเด็ดขาดนะ
กูทำขนาดนี้แล้ว
มาเลยเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเออ
ไปไปรับไปรับ
เอาตัวมา
หน้าจอพับ
เพื่อนนะเอาเพื่อนนะรักเพื่อนนะ
ปืนข้างนอกหน่อยนะ
ยิงมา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 
ปืนข้างนอก
เฮ้ยหลังมึงยิงดิยิงดิเด็กหลังหัวเขียวยิงดิ
โถไปวางระเบิดด้วยโถไปวางระเบิดด้วย
ทำขนาดนี้แล้ว
ไปวางระเบิดต่อมือวางระเบิดขึ้นไปวาง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเอ้ยใจเย็น
เพื่อนหายเพื่อนหายหนึ่ง
แลมโบดำสกินปืนฮาโลวีน
เล่นไปยิงปืนถือปืนถือปืนถือโซ่เปลี่ยนปืน
เปลี่ยนปืนเลย
เฮ้ยถืออุ้มศพกันหน่อยนะอุ้มศพกันหน่อยนะ
ถือศพเล่นเลยถือศพเล่นเลย
โดนซ้ำอยู่โดนซ้ำอยู่
วางยิงพี่
หน่อยนะบ้านหน่อยนะบ้านหน่อย
ศพเล่น
ยิงอยู่
แลมโบดำซูนนะพี่แลมโบดำซูน
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวกูวาง
ยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย
ได้แล้ววะเฮ้ยเนี่ยมึงเล่นระยะนั่นดิใครเล่นปืนไหนเฮียเล่นระยะหน่อย
ดึงพี่เทลหน่อยบ้านดึงพี่เทลหน่อย
เอาไปเที่ยวหน่อยเอาไปเที่ยวหน่อย
เทลหน่อยดึงกระเทลหน่อยดึงกระเทลหน่อยดึงกระเทลหน่อย
มันตกน้ำปะมันตกน้ำปะพี่ดำมันตกน้ำปะ
น้ำน้ำ
เฮ้ยมันชุบอมันชุบอต้องประตูมันชุบอ
อะไรไม่เป็นไรเล่นต่อเล่นต่อชุบอ
เงาเข้าบ้านดิเงาเข้าบ้านดิเงาเข้าบ้านดิ
อุ้มศพไปดิเฮ้ยมึงอุ้มศพก่อนเออกาดเคียอะไรมึงอุ้มศพก่อน
ถือโซ่เปลี่ยนปืนมันชุบอข้างนอกด้วย
มันรถ
มันเปลี่ยนมีดเยอะมันเปลี่ยนมีดเยอะ
ทำไงเนี่ยมันรถพังไม่ลงรถทำไง
แจ้งดิแจ้งแม่ดิ
ลงหน่อยลงหน่อยเดี๋ยวทำเองเอ้ยเอาศพไป
แดง
มันวาง EP แดงมันวาง EP แดงต้องถือมีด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 
มีเลยมามามา
เปลี่ยนมีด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 เปลี่ยน
เดี๋ยวขัดให้ได้ไปเลยเดี๋ยวขัดให้
วาง EP
ไอ้สัตว์อุ้มดิ
ลงหมดแล้วกดกล่องไว้ด้วยนะกดกล่องไว้ด้วย
พังประตูด้วยอย่าให้มันกักเราพังประตู
เอาศพไปข้างนอกหน่อยเอาศพไปข้างนอก
มาเล่นหน้าบ้าน
เล่นหน้าบ้าน
ตัวอะไรอุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
มาผมอุ้มเอง
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
จอกไอ้สัตว์
จอกไอ้เหี้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่นเอาศพเข้าให้
ว้ายจะหลุดหลุดตอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาบาบา
เอาศพ
มีเพื่อนขึ้นมา
โอ้โดนโดนละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์
กูจัดศพให้กูจัดศพให้ไปเลย
ว่ามันไม่เคลียร์ว่ะประตูบ้านอ่ะกำลังวางด้วยโอ้โหชัดเลยไอ้เหี้ยหมูนอนนานเดี๋ยวกูได้เล่นอยู่ทำไมเราเล่นบ้านแล้วมันแปลกๆวะทรงก็ได้อยู่นะ
ปืนข้างนอกหน่อยนะ
ยิงมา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 
ปืนข้างนอกมีปืนข้างนอก
ไปวางระเบิดได้ไหม
จบไปวางระเบิดด้วยจบไปวางระเบิดด้วย
ไปวางระเบิดต่อมือวางระเบิดขึ้นไปวางต่อไปวางต่อ
เพื่อนหายเพื่อนหายหนึ่ง
แลมโบดำสกินปืนฮาโลวีน
เซตไม้เล่นไปเซตไม้เล่นไป
ถือปืนถือปืนถือศพเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเลย
ถือปืนเลย
ถือศพเล่นเลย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 
ออกวางยิงพี่
อะไรนะบ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
ยิงอยู่
แลมโบดำซูนนะพี่แลมโบดำซูนนะ
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวกูวาง
ยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย
เฮ้ยเนี่ยมึงเล่นระยะนั่นดิใครเล่นปืนไหนเฮียเล่นระยะ
พี่เทลหน่อยดึงพี่เทลหน่อยบ้านดึงพี่เทลหน่อย
เอาไปเที่ยวหน่อยเอาไปเที่ยวหน่อย
หน่อยดึงกระเทวหน่อยดึงกระเทวหน่อยดึงกระเทวหน่อย
มันตกน้ำปะมันตกน้ำปะพี่อดำมันตกน้ำปะ
น้ำ
เฮ้ยมันชุบอมันชุบอต้องประตูมันชุบอ
ไหลเล่นต่อเล่นชุบอมาชุบอ
มีคนโดนเอาเข้าบ้านแล้ว
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ออกมาทำหน้าประตูหน่อย
เปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนมาชุบออยู่ข้างนอกด้วย
มันรถพังไม่ลงรถที่ทำไงเนี่ยมันรถพังไม่ลงรถทำไงเนี่ย
ไปเลย
แดงนี่พีแดงพีแดง
แดงวาง EP แดงต้องถือมีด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 
มีเลยมา
เปลี่ยนมีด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 เปลี่ยน
เดี๋ยวขัดให้ได้ไปเลยเดี๋ยวขัดให้
วางEMP
ลงหมดแล้วกดกล่องไว้ด้วยนะกดกล่องไว้ด้วยเพื่อน
พังประตูด้วยอย่าให้มันกักเราพังประตูด้วย
ข้างนอกนะศพข้างนอก
มาเล่นหน้าบ้าน
เล่นหน้าบ้านออกไปออกไป
มาเล่นหน้าบ้านมันมาเล่นหน้าบ้านมันมาเล่นหน้าบ้านมัน
มาเล่นหน้าบ้านนั้นมาเล่นหน้าบ้านนั้น
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มันจะชุบมันจะชุบ
อะไรถือศพถือศพถือมีดไปดิ
ถือศพ
ถือศพไป
เอาเพื่อน
ถือศพวิ่งมา
ใครวิ่งเล่นเวลาถือศพไปดิ
ลองกลับบ้าน 4-5 คน
ใครเนี่ยไม่เหลือใครเนี่ย
มาชุบข้างบ้านนะมาชุบข้างบ้านนะพี่ข้างบ้านนะมาชุบข้างบ้านนะพี่
หมดเลยผมข้ามไปเอาให้
ไอ้เหี้ยเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
เข้ามาเพื่อนหน่อยเข้ามาเพื่อนหน่อย
ชุบเองชุบเองชุบเองเพื่อนเปิดมาเปิด
เพื่อนโดน
ข้างใน
โดนตีฟรี
ออดิเข้าไปชุบออดิ
เข้าไปชุบออดิเหี้ยมันอยู่ในบ้าน
ดิชุบออไปตั้งเยอะไม่ใช่หรอมึงเข้าไปชุบเลยกลัวอะไรอ่ะเข้าไป
ข้างนอกเกิดหมดแล้วฟังกูเราไหวมากไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหนมึงมาบอกว่าแต่มึงควายไอ้ควายมึงมาบอกว่าแต่มึงควายโจ๊กเราไหวแล้ววอเต็ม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 มึงมาบอกว่า
ดึงศพเข้าบ้านได้ดึงศพเข้าบ้าน
มึงบอกว่าแต่มึง
มึงไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ไหวกูบอกเลยมึงไม่ไหวมึงพลาดมากไอ้สัตว์มึงโง่มากไอ้ควาย
ว่าอะไรนะ
ไม่ไหว
ขยะเลยเหี้ยแก๊ง
โอ้ยเอ้ยทำไมมันหมดไปจังวะ
ทิ้งไอ้เหี้ยแก๊งโคตรขยะเลยเหี้ย
มันอยู่หลังบ้านตัวนึง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้ศพออกมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มึงไม่ไหวมึงไม่ไหว
โอ้
มึงไม่ไหวมึงมาหม่งให้กู
เจ้าศพออกไปด้านนอกก็ไม่ได้ศพด้านนอกเมื่อกี้มันพูด
เรียนอะไรแล้วไอ้เหี้ยเสี่ยวพูด
ไหนใครบอกไม่ผมบ้าน เมื่อกี้ผมยิงรอบนอกให้แบบดีดีแล้วนะครับ เหมือนเราจะได้เอาศพออกมาเยอะอยู่นะ
กูเล่นบ้านวิเลจร้อยไอ้ควาย คนกูมี20คนแต่กูเล่นบ้านวิเลจร้อยไอ้โง่ ไอ้เสี่ยวไอ้ควาย
ไหนเฮียบาวอยู่ไหนคุยไอสัตว์เฮียบาวไอสัตว์เดี่ยวกูบ้าเฮียกระจอกคุย
มึงนับศพนี้กี่ตัวแล้ววะ
คุยเยอะมึงไงเฮียไอ้น้องกระจอก
ได้
เฮียกากควายอยู่ประชาชนก็ดูกูตบไอ้เฮียน้องไอสัตว์ไอ้กระจอกคุยเฮียบาวกูเปล่าเฮียกากเฮียโง่คุยกลับมาแล้วคุยไอ้สัตว์เฮียกระจอกเฮียบาว
นี่
น้ำห้องนู้นให้กูหน่อย
ไอ้สัตว์เฮียเดี๋ยวนี้มึงโดนเอาออกแน่กูบอกเลยมึงกากขนาดไหนสัตว์ไอ้เฮียกากควายคุย
ไอ้เต้ห้องนู้นมีกี่ศพเต้ห้องนี้มี10 บาท10 กว่า 11นับศพไปกูหน่อยนับศพไปกูหน่อยเร็วๆกูจะได้รู้คน
ไอ้เชี่ยบอลไอ้เชี่ยกำมันลอยควายไอ้เชี่ยบอลไอ้เชี่ยกำมันลอยไอ้เชี่ยเราไม่ได้มึงโดนกูด่าไอ้เชี่ยควายไอ้เชี่ยขี้ข้ามึงเป็นขี้ข้ากูก่อนเลยส่วนไอ้เชี่ยเบสก็กับเอสซีกับกากมึงไปขยะไอ้ควายไอ้เชี่ยโจนาก็จนไอ้เชี่ยเจดี้ก็กากก็ขยะไอ้ควายมึง
มันเอาทุกคนเลยนี่ว่า
มีแต่จนๆส่วนไอ้เชี่ยนายนั่นมึงอะโง่สุดเลยไอ้เชี่ยควายหนึ่งหนึ่งปอนต่อปอนไม่เคยชนะกูไอ้ควายนอกจากไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายเมียทิ้งควาย
มันเอาทุกคนเลยนี่ว่าไอ้เหี้ย
เบียร์มึงก็ไปขี้ข้ากู
ไอ้ดำเย็ดแม่มันเอาหมดเลยนี่ว่า
หน่อยเร็วๆเพื่อนมึงอย่างนั้น
เอ้ยไม่เอาหมดเลยนี่ว่า อันเองครับอันนี้ครับคุณดู พูดอะไรเยอะไม่ได้หรอครับ
ช่วยกันเอาศพลงบ้านกันดิ
ไอเบมีเหลือป่ะเบ
มี4-5 ศพเลยในห้องนั้น
ไม่ใช่ให้เพื่อนที่มือว่างมาเอาก็ได้มาเซ็ตของมาเซ็ตรถดิ ใช่ใช่ใช่ ไม่มันมีศพพวกอีโวด้วยนะข้างบนห้องแต่งตัวไปหาเลือกเอาขึ้นประมูลไปเลย
โอ้ยขอไปเที่ยวมากูอุ้มเอง
ไม่เฮียบอลแกไม่ได้นี่ใช่ปะเฮียบอลแกไม่ได้อีโวใช่ปะกูขอจกดูได้ปะ
เออมึงใครจะเอาใครศพใครอ่ะมึงเลือกเลยแต่เอายีโวขึ้นไฟฟ้า
ไม่แกไม่ได้ถืออีโวใช่ไหม
ไม่ได้ถือเพื่อนไม่ได้ถือ